สวัสดีวันจันทร์นะครับ สวัสดีวันจันทร์ครับ โอ้โห ลิเวอร์พูลตีปีกเลยครับ กระพือปีกครับ Here we go ปิดดีลคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ นิวคาสเซิลยอมปล่อยเรียบร้อยวันสุดท้ายนะครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลหงแดงนะครับ ตื่นมาพบกับเช้าอันสดใสนะ รับข่าวดีครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ ยอมรับข้อเสนอ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลปล่อยอเล็กซานเดอร์อิซักย้ายทีม โรมาโน่ Here we go เรียบร้อยนะครับ โดยค่าตัวดังกล่าวครับ ถือว่าเป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลย ขณะที่รายงานข่าวจากพอจอยส์ครับนักข่าวสายลิเวอร์พูลของ The Times นะครับ ก็บอกค่าตัวที่แตกต่างกันอยู่เล็กน้อยที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ และคาดว่านักเตะจะทำการเซ็นสัญญา หก ปีด้วยกัน อิซักกำลังเดินทางไปตรวจร่างกายในวันนี้นะครับ หลังจากบรรลุข้อตกลงสัญญาระยะยาวกันไว้หลายเดือนก่อนแล้วนะครับ ในเรื่องของสัญญาส่วนตัว ก็ตอนแรกครับมีข่าวนะครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยก็ส่งสัญญาณนะครับ พิจารณาขายอเล็กซานเดอร์อิซักครับในราคา หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ ลุคเอ็ดเวิร์ดนะครับนักข่าวของ The Telegraph เนี่ยเขารายงานตอนแรกว่านิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะพิจารณาปล่อยอเล็กซานเดอร์อิซักไปให้ลิเวอร์พูลครับหากพวกเขาได้รับข้อเสนอราวๆ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ก่อน deadline สถานการณ์เปลี่ยนไปเร็วมากครับโดยรายงานก็บอกว่านักลงทุนหลังจากกองทุนสาธารณะซาอุดิอาระเบียหรือว่า พี เอ เอฟ พิจารณาขายอิซักครั้งแรกหากได้ราคาที่เหมาะสมนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยเคยยื่นไปก่อนนะครับหนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์เมื่อเกือบเดือนก่อนแต่ถูกปฏิเสธแต่ตอนนี้นิวคาสเซิลรอให้ลิเวอร์พูลเนี่ยยื่นข้อเสนอรอบสองโดยจะตัดสินใจสุดท้ายจากว่าค่าตัวนั้นดีเกินกว่าจะปฏิเสธได้หรือเปล่านะครับ แม้ยังไม่มีความแน่นอนว่าอิซักเนี่ยจะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลทันปิดตลาดหรือเปล่าแต่การลดราคาที่ยอมพิจารณาขายจากเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ถือว่าเป็นสัญญาที่สำคัญมากๆเป็นสัญญาณสำคัญจริงๆนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะ อืมตอนแรกครับก็บอกว่าที่สำคัญดีลนี้ไม่น่าจะขึ้นอยู่กับนิวคาสเซิลจะได้ตัวแทนหรือเปล่าทีมสรรหานักเตะเชื่อว่าเป็นไปได้ยากมากที่เบรนท์ฟอร์ดจะขายโยอันวิซ่าและมีท่าทีคล้ายกันกับวูฟเลยที่อยากจะเก็บทางด้านยอร์เกนสตาร์ลาเซนไว้พวกเขากำลังมองหาทางเลือกอื่นแต่ตัวเลือกเหลือน้อยและเวลาก็กำลังจะหมดลงทำไมแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาตัวแทนใหม่มาทันที่ถ้าปล่อยอิซักไปนะพวกเขาเพิ่งทุบสถิติคว้าตัวนิกวอเตอร์มาเดอร์มาด้วยราคาหกสิบเก้าล้านปอนด์แต่ก็หาศูนย์หน้าเพิ่มเพื่ออิซักที่จะย้ายออกไป อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับอิซักเขาก็มีจุดยืนนะ ของเขาคือเขาจะไม่ลงเล่นให้กับทางนิวคาสเซิลอีกต่อไปอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ Here we go เรียบร้อยนะครับลิเวอร์พูลก็สวัสดีวันจันทร์เลยนะครับยื่นหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์ปิดดีลอิซัก Here we go นะครับ ส่วนทางด้านของเอมี่มาร์ติเนสครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่จะมาแมนยูเหมือนกันนะแมนยูคุยสัญญาดิบูฉลุยครับวิลล่าตัดชื่อโยงเรื่องของการย้ายทีมไปแล้วนะครับ มีรายงานนะครับบอกว่าแมนยูเนี่ยบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเอมิเลียโน มาร์ติเนสไปแล้วนะครับผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่าโดยเตรียมยื่นข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์ในช่วงก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะปิด ผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างเอมี่มาร์ติเนสเนี่ยซึ่งจะอายุครบ สามสิบสาม ปีในต้นสัปดาห์หน้ากลับมาเป็นเป้าหมายของแมนยูอีกครั้งแม้จะยังมีข้อเสนอหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับค่าเหนื่อยของเขาอยู่บ้างช่วงบ่ายที่ผ่านมาโรมาโน่ครับรายงานว่าแมนยูได้ติดต่อทางวิลล่าและตัวแทนของมาร์ติเนสไปแล้วครั้งสุดท้ายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และตอนนี้ผู้สื่อข่าวคนดังอย่างโรมาโน่เองเปิดเผยว่าทั้งสองทั้งทางแมนยูเองแล้วก็ทีมงานของทางเอมี่เนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่การเจรจาระหว่างสองสโมสรเท่านั้นครับ โรมาโน่เนี่ยโพสต์บนแอป X บอกว่าแมนยูได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเอมิเลียโนมาร์ติเนสแล้วก็ได้ติดต่อแอสตันวิลล่าไปแล้วตามที่เปิดเผยพิเศษเมื่อเช้านี้ดีบูกลับมาเป็นตัวเลือกที่เป็นรูปธรรมสำหรับแมนยูหากข้อตกลงสำหรับเซเนลลัมเมนไม่เกิดขึ้นขณะที่การเจรจากำลังดำเนินไปได้ด้วยดีล่าสุดก่อนเกมที่วิลล่าจะเปิดวิลล่าปาร์คพบกับคริสตัลพาเลซเนี่ยแล้วก็แพ้เนี่ยมีรายงานว่ามาร์ติเนสเนี่ยไม่มีชื่อในเกมนี้หลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงในเรื่องของการย้ายทีมครับ ท่านี้มีรายงานเสริมว่ามีความเป็นไปได้ที่เจดอนซันโชจะถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งในดีลนี้ด้วยขณะที่วิลล่าเองก็ได้เริ่มเจรจากับทางซานโชแล้วเหมือนกันนะครับ อ่ะก็ถือว่ามีส่วนที่จะไปแล้วครับสำหรับทางเอมมี่มาร์ติเนสครับตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางแมนยูเป็นที่เรียบร้อยก็รอแค่แมนยูกับวิลล่าคุยกันนะครับในส่วนของดีลดีบูนะครับ มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าก็หลังจากนี้แหละครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ รอดูได้เลยนะครับรอดูได้เลยนะฮะ ไปดูควันหลงหลังเกมเมื่อคืนนี้กันหน่อยนะครับดอมครับโดมินิกโซบอสไลบอกว่าเทรนต์อาโนเนี่ยย้ายออกเปิดทางให้เขาได้กดฟรีคิกสวยๆนะครับ ก็ถือว่าได้เป็นมือวางของทีมอีกคนหนึ่งสำหรับโดมินิกโซบอสไลนะครับ โดมินิกโซบอสไลครับมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลนะครับยอมรับว่าการย้ายออกของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนเนี่ยช่วยให้เขาได้โอกาสยิงฟรีคิกสวยๆเป็นประตูชัยเปิดบ้านเชือดอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ เมื่อคืนนี้ พรีเมียร์ลีกบิ๊กแมตช์เมื่อคืนนะครับเสมอไร้สกอร์จนนาที แปดสิบสาม ครับโซโบครับกดฟรีคิกเกือบ สามสิบ หลาครับตัดสินตัดสินเกมเลยอ่ะลิเวอร์พูลนำจากฝูง สาม นัดแรกนะครับ เอ่อจากนั้นของดอมครับเปิดเผยครับหลังจากที่ จัดไปนะครับเมื่อคืนนี้หนึ่งเม็ดเขาบอกว่า โชคดีที่เราซ้อมฟรีคิกมาบ้าง ผมรู้สึกว่าจังหวะนี้ไกลกว่าที่ซ้อมเล็กน้อยผมคิดในใจว่ามันต้องลองเสี่ยง ในการซ้อมระยะมันใกล้กว่านี้แต่ผมมั่นใจในตัวเองและลองยิงดูในที่สุดผมก็ยิงจากประตูสุดๆเลยอะ ผมยิงบอลแรงกว่าปกตินิดหน่อยเพราะรู้ว่ารายาเนี่ยชอบกระโดดตามหลังลูกเขาคือโกที่น่าเหลือเชื่อนะหากบอลเข้าด้านในกว่านี้เขาจะเซฟได้เมื่อคุณฝึกอยู่ฟรีคิกเมื่อคุณฝึกฝึกฟรีคิกเนี่ยอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ผมควรต้องเอ่ยชื่อเทรนต์เพราะเขาคือคนที่ยิงฟรีคิกในอดีตในที่สุดผมได้โอกาสบ้างและทำมันสำเร็จนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของ โดมินิกโซบอสไลนะครับได้เปิดใจ อาร์เตต้าครับชี้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยแพ้เพราะจังหวะมหัศจรรย์นะครับอาร์เตต้าก็เผยหลังเกมบอกว่า แน่นอนผมผิดหวังกับสกอร์แต่ผมภูมิใจมากในตัวลูกทีมวันนี้ทั้งสองทีมยกระดับเกมจนไม่มีความแตกต่างระหว่างทั้งคู่มีความมีเหตุการณ์หลายอย่างในหลายพื้นที่ของสนามแต่ในเขตโทษไม่มีอะไรมากมายเกมแบบนี้จะถูกตัดสินด้วยสองจังหวะคือความผิดพลาดส่วนตัวกับจังหวะมหัศจรรย์และวันนี้เป็นจังหวะมหัศจรรย์มันคือฟรีคิกที่น่าเหลือเชื่อ เป็นเกมที่สิบสามติดต่อกันที่อาร์เซนอลเนี่ยไม่ชนะนัดเยือนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหนือลิเวอร์พูลโดยครั้งล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบสอง สมัยอาร์เตต้ายังเล่นในทีมนะครับ อาร์เตต้าก็กล่าวต่อบอกว่าอืมเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะครองเกมตลอด เก้าสิบห้า นาทีที่สนามแห่งนี้คุณต้องผ่านช่วงเวลากดดันเราทำแบบนั้นได้โดยไม่เสียอะไรให้คู่แข่งแต่จากนั้นคุณจะไปต้องหาทางชนะบิ๊กแมตช์แบบนี้เมื่อมีโอกาสคุณต้องส่งลูกเข้าประตู เราดีขึ้นเยอะเมื่อเทียบกับปีก่อนที่มาเสมอที่นี่เรามี สี่ถึงห้า ครั้งที่ดวลตัวต่อตัวในเขตโทษรวมถึงจังหวะที่เอเซ่หลุดไปแล้วเหลือเชื่อแค่จังหวะสุดท้าย เราเสียโอเดกาดฮาแวร์ตซาก้าวันนี้เราเสียซาลิบาตอนอบอุ่นร่างกายมันส่งผลต่อทีมแต่ผมยังภาคภูมิใจในตัวผู้เล่นนะครับ อันนี้คือการเปิดใจของมิเกลอาร์เตต้านะครับบอกว่าทีมแพ้เพราะลูกมหัศจรรย์นะครับ